ชื่อเพลงมีคำว่าเพื่อน
พี่คิดว่าเป็นเพลงพี่ปะล่ะ
คิดว่าใช่ แต่ว่าฟังต่อ
เพื่อน <laughs>
ฉันจะไม่ประมาทอีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยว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 
ได้แล้ว
อุ้ยความรักที่ผ่านไป
ห่างกันสักพักเหรอ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่มีคำว่าแต่ไงเสียใจ อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
สวัสดีครับนี่คือคำใบ้ทายเพลงบอกคำเดียวครับวันนี้เราจะมาวัดความเป็นเซียนเพลง Kamikaze ไปด้วยกันไหนๆก็จะมีคอนเสิร์ตแห่งปีในช่วงปลายปีนี้แล้วใช่ไหมใครที่โตมากับ Kamikaze ครับต้องรู้จักศิลปินคนนี้ที่เราเชิญมาต้อนรับเลยครับนี่คือพี่ขนมจีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดมากผมดีใจมากๆเลยที่ได้เจอพี่
โอ้เช่นกันค่ะ แต่ว่าบอกว่าเซียนเพลง Kamikaze เนี่ยปาดเหงื่อเลยนะว่าถ้าตอบผิดเนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs> เต็มเต็ม
เออเต็มเต็มเลย
แต่จริงๆก็คือฟังอยู่แล้วสบายๆไม่ <laughs> ถ้าใครโตมากับยุค
ฟังอยู่แล้วค่ะ เมื่อหลายปีที่แล้วไม่ใช่ หยอกหยอก
Kamikaze นี่ก็ต้องอินแบบผมมากๆทุกวันนี้ยังคนแบบว่าเพื่อนๆผมยังเอาไปร้องในคาราโอเกะอะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยดีมากเลย
ขอฟังสดๆสักหนึ่งเพลงได้ไหมในยุคนั้น
ได้ค่ะ เอาเพลงอะไรดีคะ มี request ไหมคะอยากฟังเพลงอะไรคะ
เออ อ่ะมีใคร request ไหม ถ้าถ้าผม request นะ
อ่ะอ่ะ
ผมอยากฟังเพลงโปรดผมเลยอะ
เพลงอะไรคะ
ระหว่างเพื่อนกับแฟน
กับแฟนอ๋อโอเค <coughs> นี่ฉันต้องรักเธอแบบไหน ช่วยบอกกันมาได้ไหม แล้วฉันต้องทำยังไง เมื่ออยู่ใกล้เธอ ที่ฉันคิดคิดมันผิดไหม ที่แอบมีเธออยู่ในใจเสมอ แค่อยากรู้
โอ้ยดีใจมากฟังสดๆเลย
ยินดีค่ะ
กำลังจะมีคอนเสิร์ตปลายปีนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ คอนเสิร์ตที่ Impact Arena
เมืองทองธานีนะฮะก็ติดตามรายละเอียดกันได้เพิ่มเติมเลยเพราะใน
ใช่แล้วครับ
ไอ จี พี่ขนมจีนก็โพสต์ไว้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ครับแน่นอนวัดเพลงเซียน Kamikaze กันก่อนหน้านี้ผมเคยเชิญแฮนนาโฟอีฟ
เอ้ย เคยดู
ไปเอ้ยจริงเหรอ
เคยดู
อย่างแฮนนานี่ถือว่า เต็มสิบให้เท่าไหร่
เอ้ยแฮนน่ามันเก่งนะ แฮนมันเก่งนะ
จริง อ่า
เลยกดดันตัวเองเลยเนี่ย รายการนี้นี่เอง
<laughs> เราเป็นเจ้าของเพลงยุคนั้นด้วย
ใช่ค่ะ เสี่ยวมาก ให้ร้องเพลงเมื่อกี้ไม่ตื่นเต้น ให้เล่นเกมเนี่ยตื่นเต้นมากแล้วเนี่ย
โอเคเพราะฉะนั้นครับเซียนเพลงครับขอเจ็ดเพลงพอวันนี้ ไปดูกติกาคำใบ้ทายเพลงครับ
กติกาคำใบ้ทายเพลง ทีมงานจะให้แต่ละคนทายเพลงจากคำใบ้ที่ให้มา โดยหนึ่งเพลงจะมีสี่คำใบ้ และแต่ละคนจะสามารถเลือกเปิดได้ทีละหนึ่งคำใบ้เท่านั้น ถ้าใครรู้ก่อนให้กดกระดิ่งเพื่อตอบก่อน แต่ห้ามตอบผิด ถ้าตอบผิดจะหมดสิทธิ์ต่อข้อนั้นในทันที ถ้าตอบถูกตั้งแต่คำใบ้แรกได้ห้าคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สองได้สามคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สามได้สองคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สี่ได้หนึ่งคะแนน เราจะเล่นทั้งหมดเจ็ดรอบเจ็ดเพลง ถ้าใครได้คะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะไป
ก่อนจะไปเล่นเกมกันให้พี่ขนมจีนกับผมเขียนบทลงโทษที่คิดว่าคนแพ้ควรจะต้องโดน เอ้ยนี่เตรียมมาแล้วเหรอ
ได้ คิดมาแล้วในหัว
เฮ้ยอย่าให้ดูกันแล้วตอนจบมาลุ้นกัน
เอาหนักๆเลยนะ
มีอะไรบ้างฮะ
เอาหมาวัดกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ใครแพ้ต้องเอาหมาวัดกลับมาเลี้ยงที่บ้านหนึ่งตัว
เจ็ดเพลง
โอเค
พี่ขนมจีนครับเริ่มข้อแรกดูบรรยากาศแต่นับแต้มจริงครับหนึ่งถึงสี่ชอบเลขใดครับ
หนึ่งถึงสี่ชอบเลขหนึ่งค่ะ
ชื่อเพลงมีสี่พยางค์และมีท่าเต้น
โอ้กามิกาเซ่
โอ้โห
สี่พยางค์ท่าเต้นเหรอ
ผมเต้นได้ด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
หุย จริงเหรอ ไหนนะ
ไม่ไม่เราเราเราเล่นเราเล่น
ผมไล่เลยนะ
เฮ้ยเขาวิเคราะห์อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ได้ได้
ได้เพราะ
เฮ้ย
ถ้าระหว่างคำพูดคุณจะแย่งกด
มันยาก
เฮ้ยดีดีดีวิเคราะห์เลยรอฟัง
ก็ได้
เพลงที่มีท่าเอาศิลปินกันนะจะมี ที ทู วัน
อ่ะ
ที่มีท่าเต้นไล่มายังไม่เจอมีอีกไหม ไม่ใช่อ่ะไล่ไปต่อ ผมคิดว่านี่คือว่านี่คือว่านี่คือเอ้ย
อุ้ยตกตกใจตก
พี่มีในใจไหมฮะ
มีอยู่ค่ะแต่ว่าไม่บอกหรอกจะบอกทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมอันนี้ผมเดานะผมคิดว่านี่คือโฟร์มด
เออ อุ้ย เฮ้ย
แต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่ว่าสี่พยางค์มีสองเพลงในใจผม
เฮ้ย
ที่เต้น
นี่ก็มีเหมือนกัน
เอ้ย
นี่ก็มีเหมือนกันโฟร์มดเหมือนกัน
นี่ไง
ขอ คำใบ้ต่อไปค่ะ
ผมเปิดเบอร์สี่มาเลยพี่
ท่อนแรปมีเนื้อร้องว่าตื่นหลับกระตุก
อะไรวะท่อนแรป
มีคำนี้อยู่ในท่อนแรป
เดี๋ยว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 เพลงที่พี่คิดมีแรปไหม <laughs>
พี่กำลังนึกเนื้อเพลงอยู่แต่พี่ไม่อยากบอกมาไงเดี๋ยวเซฟรู้ไง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยยังไงอ่ะพี่ขนมจีนต้องตอบเพราะพี่ใช้สิทธิ์กดไปแล้ว
อุ๊ยเหรอ
ใช่
มีคำว่าอะไรนะคะ
ตื่นหลับกระตุก
นี่พี่ใช้สิทธิ์กักใช่ไหมแต่ยังไม่รู้
ตื่น
หลับ
หลับ
กระตุกอะอะเนี่ยอะอะเนี่ย
เฮ้ย สวยแล้ว
ที่คิดไว้ถึงกดเนี่ยพี่คิดถึงศิลปินอะไรอะพี่
โฟร์มดนั่นแหละมีเพลงแล้วแต่พอดีว่ามันรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีคล้ายๆคลับคาก็เลยกดเอ๊ะเนื้อมันนัวๆแบบว่ามาเป็นแบบอืมเบลอๆตอบ
อยากลองตอบไหมพี่เพราะตอนนี้พี่ก็อ่ะ
ตอบ
โฟร์มดแน่นอน
เพราะพี่รู้ว่าเซฟรีบไปงาน
เดี๋ยว เย้บอกให้ ไม่รีบขนาดนั้นพี่เล่นได้เต็มที่
หยอกหยอกหยอกโอเคพี่ได้ละหายใจเป็นเธอโฟร์มด
เอาไว้
เฮ้ย
เอาไว้
อะไรอ่ะเนี่ยหน้าเขาเสียดายแล้ว
หายใจเป็นเธอ
เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับ
เอาไปหายใจเป็นเธอไม่ใช่มันเหลือเพลงเดียวแล้วดิภาวะโลก
เฮ้ยอะไรวะ
love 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 you มีแรปปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่อะไรอะไร
ตื่นก็ไม่ไหวหลับก็ไม่ไหวเออใจกระดุกมากๆ
เราไม่รู้ทำไมเราเขายังไม่ได้ตอบเลย อย่าไปร้องให้เขารู้สิ
อ้าว
ช่วยบอกคำตอบ
ตื่นก็ไม่ตอบตับก็ไม่ตูด ภาวะโลก love ไปเลยป่ะเฟลตอบที่
ถูกต้องครับ
เอ อ อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เออ ฉันคือใครฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่าไปบอกเขาดิพี่อย่าไปเผยไต
เออเออเออโอเคโอเค
ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นได้ไปก่อนสามคะแน
โอเคค่ะ เย้
น ข้อที่สองครับ ไปพี่ลองเปิดต่อเลย
ข้อ อะไรดี
หนึ่งก็ได้พี่
ชื่อเพลงมีคำว่าเพื่อน
พี่คิดว่าเป็นเพลงพี่ปะล่ะ
คิดว่าใช่แต่ว่าฟังต่อ
เพื่อน <laughs>
ฉันจะไม่ประมาทอีกต่อไปแล้ว
เพื่อนกันฉันรักเธอ
เออดีนะเนี่ยตอนแรกไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลย
หุยเพื่อนเยอะนะเพราะว่ากามีแนวเพื่อนเยอะมากเลย
ใช่แค่เพลงตัวเองก็ปาไปหลายเพลงแล้ว
<laughs> จริงอยากเปิดต่อหรืออยากตอบครับ
อยากเปิดต่อเพราะว่าโอกาสมันเยอะเหลือเกิน
ไปต่อเมื่อกี้เบอร์หนึ่งไปแล้วครับพี่
อ่ะ มาเบอร์สามค่ะ
เพลงของศิลปินผู้หญิงสามคน
นี่ไง พี่แยกร่างไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม ก็จะ เอฟ เอฟ เค ดิ
เออเออ
เพื่อนอยู่ตรงไหน
ตอนเนี้ย แบงค์มาก
เอ้า
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันมาทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวนะคะ
เมื่อไม่มีสิทธิ์ห่วง ไม่ห่วงไม่ห่วงเลยสักวัน
ไม่ใช่
เธอไม่คิดถึง
เพื่อน สามคน
เอฟ เอฟ เค
ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยว พักสักครู่เงี้ยเหรอ
อะไรวะ
เปิดต่อก็ได้
เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ
เปิดต่อดีกว่า เบอร์สองมา
ให้ดูภาพจาก เอ็ม วี
เฮ้ยมาเลย
อุ้ยเอาเอาเอา
What two years ago
ต้องมีคำว่าเพื่อนนะคะหรือว่ามี
มีชื่อเพลงมีคำว่าเพื่อน
ผมคิดว่านี่คือ เป็นเพื่อนเธออะไรวะ
เป็นเพื่อนเธอนั่นมันเพลงพี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่
เป็นเพื่อนเธอไม่ใช่
เอฟ เอฟ เค ก็มีนี่
อะไรวะ
เนี่ยที่ผมร้องเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เมื่อไม่มีสิทธิ์ห่วง ไม่หวง นะ
มาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันเป็นหนึ่งในสมาชิกกับมิกาเซ่จริงๆหรือเปล่า
ที่เปิดไปรุนแรงมากเมื่อกี้
ถึงบอกว่าอย่าเปิดตัวแรง
คิดว่าเป็นเพลงของใคร
เอฟเอฟเค
เฟฟางแก้วเนี่ยแหละแต่ว่าชื่อเพลงเนี่ย
โอเค
ได้แล้วเหรอ
ผมตอบ
เอาเอาเลย
เป็นเพื่อนเธอไม่ได้แล้ว
เป็นเพื่อนเธอไม่ได้แล้วเป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับ
แต่ใกล้เคียงไหมคะ
เฮ้ยถามไม่ได้
อ๋อเหรอ
ถามไม่ได้
โหใกล้ใกล้อยู่
ข้อสุดท้ายเปิดได้อยากเปิดอ่ะเปิดเลย
เปิดไปเลยเปิดเลยเปิดเลย
ท่อนฮุกมีคำว่าหวงห่วงคิดถึง
ใช่เพลงนี้แหละมือไม่มีสิทธิ์ห่วง
ขนมจีนรู้ป่าวว่าเขาร้องเพลงอะไรอยู่เนี่ย
ตอนเนี้ยแบงค์มากเลย อย่าไปบอกเขานะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะใบ้ให้แล้วกัน
เออ
ช่วยขนมจีนหน่อย
เต็มที่
มีคำว่าเป็นเพื่อนเธออยู่ในชื่อเพลงเลยเป็นเพื่อนเธออยู่ในชื่อ
เป็นเพื่อนเธอ
มีคำนี้เลย
เพลงมันคุ้นมากคือ แล้วเมื่อกี้ที่พูดคำว่าแบงค์อ่ะนี่คือชื่อภาษาอังกฤษด้วย
อุ้ยอะไรวะ
จริงๆโตมา
ทำไมฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เอาเดี๋ยว
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าเกิดมาก็เป็นยุคแบบว่าเออแบล็คพิงค์เลยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ทันกามิกาเซ่จริง
นี่ศิลปินแห่งยุคพูดอย่างนี้เลย
เป็นเพื่อนเธอ
เปิดทุกคำใบ้แล้วพี่ขนมจีนต้องมั่วฮะ
เป็นเพื่อนเธอเป็นสามคำสุดท้ายสามพยางค์สุดท้าย นี่ช่วยกันดู
อยากกลับไปเป็นเพื่อนเธอตอบ
ตอบไหมพี่ อยากกลับไปเป็นเพื่อนเธอครับ
ยังไม่ถูกครับ
อะไรอ่ะ
เพลงชื่ออะไรพี่
อยากลืมว่าเป็นเพื่อนเธอ
นี่ไง
โอ้ยตายแล้ว ขอพักเบรกแป๊บนึงนะ
<laughs> เมื่อกี้ผมร้องถูกหมดแล้วถูกไหม
เฮ้ย
ถูกเพิ่งสองข้อ
เครียด โอเคโอเค
เพิ่งสองข้อ
โอ้
ข้อนี้ไม่มีใครได้แต้มนะฮะ
ค่ะ
ไปต่อข้อสามครับพี่ขนมจีนไปต่อเลยเรื่องหนึ่งสี่ฮะ
สี่แล้วกันค่ะ
เป็นเพลงที่คนเอากลับมาเล่นใน TikTok เยอะมาก
ตอนนี้
ไม่ได้บอกเวลาใช่ไหม
ไม่ได้บอก
ไม่รู้
เอา
อุ้ย
เขาเขียนมาแค่นี้
เพลงกามิที่กลับมาเล่นใน TikTok เลยเหรอ
อยากดูท่าเต้นไหม
เอ้ยเต้นได้อีกแล้วเหรอ
ขอเชิญพี่ปิวของเรา
เบิกตัวผู้ช่วยเลย
เออ
ฉันถืออันนี้ไว้แล้วนะเตรียมตัวแล้ว
เออ
เอาละนะ
เออ
เดี๋ยวเขาทำอะไรเดี๋ยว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 
ได้แล้ว
อุ้ย
จริงไหมเนี่ย
ได้แล้ว
เลยเหรอ
ได้แล้วเลย
ก่อนก่อนไปนะให้คนดูดูใหม่ขอดูท่าเต้นใหม่
เมื่อกี้ยกขึ้นมาแค่ ไปละ
เอ้ยเพลงอะไรอ่ะ
รู้เปล่ารู้เปล่า
ไม่รู้
ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ Love Villa ค่ะโฟมด
Love Villa เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เอ้ ย
มี intro ให้ฟังลองฟัง intro หน่อย
อ่ะลองฟัง intro หน่อยลองฟัง intro หน่อย
ปม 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 ปมปมปม
โชคดีเดชะบุญที่ได้คำใบ้นี้
ท่าเต้นมาเฉย
อ้า
บวกเพิ่มพี่ขนมจีนได้ห้าคะแนนนะครับกลายเป็นห้าต่อสาม้
เย
ข้อต่อไปข้อที่สี่ไอไอเรื่องเต้นเต้นนี่เงียบไปเลยนะห้ามมาเต้นอีกแล้วนะเออข้อที่สี่ผมเปิดเบอร์หนึ่งครับ
เพลงของศิลปินเดี่ยวในค่ายคามิคาเซ่
มีหวายมีพายุ
มีพี่
มีพี่
เออแล้วก็ม
แล้วก็มีทำไทย
ี อ่า
มิน
อ่า
มีล่าแล้วก็เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะเกิน
ตอนแรกมันไม่เยอะสักพักนึงมาได้มีเติร์ดอีกยากอ่ะไปต่อเหอะ
เออ ไปต่อเลยพี่
เนาะ สองค่ะ
ชื่อเพลงมีห้าพยางค์
โอเค
อะไรจะเสี่ยงดวงเหรอวัดดวงเหรอ
ผมยังไม่ตอบผมผมคิดว่าเป็นเพลงพี่
เอออย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยพี่ก็คิดว่าเป็นเพลงพี่แต่ว่าพี่โดนหลอกมาหลายรอบแล้ว
เออเพลงไปล็อกข้อสองก็โดนหลอก
เออ
เปิดต่อครับ
ให้ฟังท่อนฮุกแบบอ่านกลับหลัง
อ่า
โอเค
ถ้าเป็นเพลงพี่จริงเนี่ยอ่านกลับหลังเนี่ย
ฮะ
ต้องได้นะ
กดตอบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตั้งแต่เพลงขึ้นเลย
โอเค
ได้
ใกล้อยู่เมื่อไงยังทำต้องฉันแล้วไหมได้มากันบอกช่วยไหนแบบเธอรักต้องฉันนี่
ฮะ
ไม่ใช่แล้วว่ะ
ไม่ใช่เพลงพี่นะ
ใช่แล้วไม่ใช่พี่ขนมจีนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขออีกทีหนึ่ง
เธอใกล้อยู่เมื่อไงยังทำต้องฉันแล้วไหมได้มากันบอกช่วยไหนแบบเธอรักต้องฉันนี่
ดูแล้ว โอเคศิลปินคือใคร
ศิลปินคือคอหนอจอ
เฮ้ย
ได้เพราะคำว่านี่เลยนี่ฉันต้องรักเธอแบบไหนเพลงระหว่างเพื่อนกับแฟน ป่ะ
ระหว่างเพื่อนกับแฟนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ในที่สุด ฉันถูกโก้ศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมาแล้วค่ะ
โหอะไรอะโกรธอะพี่ขนมจีนไปแล้วอ่ะ
อยู่อย่างงี้อยู่อย่างงี้
เออเนี่ย
กักอยู่กักอยู่
แล้วตัดภาพกลับไปมือพี่ขนมจีนอะคล่อมทุกอย่างมาแล้ว คุณไม่สามารถสอดเข้าไปได้
เออ ใช่
ไม่สอดได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้
โอ้โหแต่เมื่อกี้ได้ด้วยคำเดียวกันคือนี่
นี่ใช่
คำเดียวเท่านั้น
เกือบเราเกือบถูกหลอกแล้วเนาะ
ใช่บวกเพิ่มกี่แต้มครับบวกเพิ่มสองแต้มกลายเป็นเจ็ดต่อสาม อันนี้กู้ศักดิ์ศรีมาแล้วคราวนี้ผมกู้ความเป็นติ่งกลับมาโดยนะมาโดยนะ
โอเค โอเคได้ค่ะ
ข้อที่ห้าครับพี่ขนมจีนครับหนึ่งถึงสี่เปิดก่อนฮะ
เอาเป็นข้อสองค่ะ
ท่อนฮุกมีคำว่าจริงจังความหวังขั้นเวลา
เหมือนจะรู้แล้วแต่ว่าชื่อเพลงเนี่ย ถูกไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ผมได้แล้ว ห้าแต้มเคโอติกที่บอกว่ารักไม่ได้ที่จริงเธอไม่ได้รักเธอไม่จริงจังและเธอมาให้ความหวังฉันทำไม รักไม่ได้หรือไม่ได้รักครับเคโอติก
อันนี้ถามหรือว่าไง
ไม่ใช่ เฉลย
อุ้ยลุ้นด้วยเลยเนี่ย
รักไม่ได้หรือไม่ได้รัก
ถูกต้องครับ
โอ้ my god ตอนนี้เป็นมา แปดต่อเจ็ดแล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้วไงทำไมมันดุเดือดอย่างนี้วะ
แปดต่อเจ็ดกับสองข้อสุดท้าย
โอเค
ข้อที่หกครับผมเปิดเบอร์สองครับ
เพลงฮิตของศิลปินผู้หญิง
เดี๋ยวไหม
ไม่รู้
อ่าเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออศิลปินผู้หญิงอ่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้ต้องเปิดเพิ่มแล้วอ่ะ
เราตัดพี่ขนมจีนออกไปนะตัดพี่โฟร์มดออกไปนะ
เออ อ่ะเพราะว่าเรามีแล้วเราต้องทำเพลงใหม่
อ่ะ ผมคิดว่านี่คือเนโกะจัม
เอาแบบมีท่าบ้างได้ไหมอ่ะไม่อยากให้เขาตอบได้เลย
ทรงพี่จะเป็นทรงแบบขอท่าเต้น
ต้องแบบมีท่าเต้นใช่หรือมีเพลง
เปิดต่อครับ
เปิดต่อเปิดต่อ
เบอร์หนึ่ง
ชื่อเพลงอยู่ในประโยคสุดท้ายของท่อนฮุก
เหมือนใจกวางความรู้สึกดีๆใจกวางอะไรวะใจกลาง
เฮ้ย
เฮ้ยได้เหรอ
ขอวัดดวง
เฮ้ยศิลปินพี่
มาเองก็ต้องตอบเพลงตัวเองแล้ว
<laughs>
เป็นเพื่อนเธอไม่ได้จริงๆก็ฉันเป็นเพื่อนกับเธอไม่ได้จริงๆ
ลองวัดดูครับ เป็นเพื่อนเธอไม่ได้จริงๆครับเป็นคำตอบที่
ยังไม่ถูกครับ
โอเค
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรเรายอมรับความไม่แพ้
ยัง
อ่ะยังยังยัง
ไปต่อครับถามเลยพี่
ชื่อเพลงมีห้าพยางค์และมีคำว่าแต่
ผมว่านี่คือพี่ไหว
เฮ้ยเพลงอะไร
แค่คนรักที่รนหายใช่ปะ ความรักที่ ผ่านไป
ห่างกันสักพักเหรอ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่มีคำว่าแต่ไงเสียใจ อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไป เสียใจแต่ไม่แคร์เพลงคำตอบที่
ตอบที่
ไม่น่าใจร้อนเลย
ถูกต้องครับ
ดูสิคนเราเนี่ยมันเจ็บแล้วมันไม่เคยจะเรียนซ้ำ
เฮ้ยพี่เป็นคนใจร้อนเหมือนกันเนาะ
เออใจร้อน
เออเวลาแบบลงทุนอะไรคงจะแบบ <laughs> ทุ่มทุนเหมือนกัน
ใช่ อ๋อ ใช่ค่ะก็คือขาดทุนแน่นอน อ๋อโอเคห่างกันสามคะแนน
<laughs> สรุปคะแนนครับสิบกับเจ็ดคะแนน ผมบอก condition ข้อสุดท้ายพี่ขนมจีนก่อนว่ามีสิทธิ์เปิดได้แค่สองข้อเท่านั้นเพื่อเสมอแต่ถ้าตอบถูกคำใบ้เดียวเนี่ย
โอเค อืม
พี่ชนะเลยข้อสุดท้ายครับพี่ขนมจีนวัดชะตาตัวเองด้วยการเปิดหนึ่งถึงสี่เลยพี่
สี่แล้วกันค่ะ
ให้ฟังบางส่วนของเพลงนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเค
มา
พร้อมนะ
เธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้รักหาฉันจนเจอจากนาทีที่ เพื่อนกันฉันรักเธอกับมิคเซ่
การฉันรักเธอเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
หัวเราะที่หลังดังกว่าค่ะ
เฮ้ย อันนี้ของดีจริงเพื่อนกันฉันรักเธอโอ้ย
จะบอกว่าอะไรรู้ปะลองหลายทีแล้ว
อืม
เลขสี่เนี่ยมันเป็นมงคลกับชีวิตของดิฉันมาก
<laughs> สรุปคะแนนครับพี่ขนมจีนชนะไปสิบสองต่อสี่
เย้
กู้คืนศักดิ์ศรีขอดูบทลงโทษหน่อยครับวิแต่พี่ถือว่าเป็นคนชอบเสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยงไหม
เสี่ยงไหมใครว่ามันไม่เสี่ยง
อืม
ของพี่เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
<coughs> ของพี่เนี่ยเคยรู้ไหมว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะมีการทำแบบเอเกียวแบบแอลแซลอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรก็แบบน่ารักน่ารักไอดอลหรืออะไรเงี้ยเวลาเขาบอกว่าให้แบบมาทำน่ารักน่ารักหน่อยสมมติพูดประโยคตอนนี้เขามีคำอะไรฮิตบ้างนะไอเราก็เท่ซะด้วยอย่างงี้ก็ว้าวุ่นเลยถ้าเกิดคนปกติพูดก็อย่างงี้ใช่พูดแบบเอเกียวก็ต้องแบบ
เออ
ไอเราก็เท่ซะด้วยอย่างงี้ก็ว้าวุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือต้องทั้งเสียงทั้งหน้าตาทั้งแบบการกระทำ
คือผมเนี่ยผมผม
เออ มีสิทธิ์เลือกเหรอ
ผมมีสิทธิ์เลือก
เฮ้ยคนชนะมันต้องเป็นคนเลือกดิ
อ่ะผมมาคิดว่าสิ่งนี้ควรจะเป็นพี่
อันไหนอ๋อนี้ใช่ไหม
ผมมั่นใจว่าพี่ต้องแพ้ผมแน่นอนไง
อ๋อจะเสียใจด้วยพี่ชนะนะเนาะ
<laughs> อ่ะพี่เปิดของพี่เลย
ให้อ้อนแฟนๆรายการแบบร้องขอชีวิตแล้วทำท่าแบบเอเกียวแอปเปิลแบบเกาหลี
ร้องขอชีวิต
ใช่ก็นี่แหละไอเราก็เท่ซะด้วย
อ่ะ
อย่างงี้ก็ว้าวเลย attitude เราคือเป็นผู้ชายน่ารัก
โอเค
เราคือผู้ชาย ไอเราก็เท่ซะด้วย
ได้
ให้ไงทำอย่างนี้นะ
สมวิญญาณ
ไอเราก็เท่ซะด้วยอย่างนี้ก็ว้าวเลยเด็กอย่างเงี้ยเออแบบคิดถึงว่าเราอะเป็นแบบเด็กป
อ่า <laughs>
สองทับห้า
อ๋อ
เดินไปหาเพื่อนสาวที่แบบหญิงที่เราชอบอะแบบเฮ้ยไอเราก็ว่าไอเราก็เท่ซะด้วยอย่างงี้ก็ว้าวุ่นเลยเด็กอย่างเงี้ย
อืม อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดู
อ่ะลอง
feel ปสองมีมีแบบว่า feel love เราก็เท่ซะด้วยสิ ทีนี้ก็มาวุ่นกันหมดเลย
เออได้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 
โอ้ยากเหมือนกันเนาะ
เซฟบอกว่าโดนบังคับข่มขืนจิตใจมากตอนนี้
<laughs> สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ครับผมอยากฝากผลงานพี่หน่อยสิช่วงนี้เห็นมีซิงเกิลใหม่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะมีซิงเกิลใหม่นะคะชื่อเพลงว่าเสียเวลาว่ะ Wasted Love นะคะก็เป็นเพลงสำหรับคนที่มีประสบการณ์ไปเจอกับ
นี่
toxic relationship นะคะแล้วก็วันหนึ่งที่เราตาสว่างแล้วย้อนกลับมามองที่ผ่านมาเราเสียเวลาไปกับอะไรเนี่ยก็เลย
อืม
ต้องพูดว่าเสียเวลาว่ะ
นี่เลย inner ขอสักนิดนึงได้ไหมสักนิดนึงสักนิดนึงพี่
ค่ะ ได้ค่ะเสียเวลาไปรักไอ้คนไม่รักดีเปลืองน้ำตาว่าถ้าต้องอยู่กับเธอ เก็บหัวใจเอาไว้ให้คนที่รักกันจริงคงดีกว่า พอได้แล้วเสียเวลา ว่าเธอ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เป็นบุญกับผมจึงได้ฟังใกล้ขนาดนี้เสียงดีมากยังดีเหมือนเดิมตลอดเลย
ขอบคุณนะคะสนุกมากเลยได้มาเล่นรายการนี้ขอบคุณเซฟเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ knomjean ครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับติดตามคอนเสิร์ตของพี่ขนมจีนที่กำลังจะมีปลายปีนี้ด้วยแล้วก็ซิงเกิลนี้ไปฟังได้ที่ไหนครับ
ค่ะ สามารถไปฟังได้เลยนะคะที่ YouTube Channel นะคะ XOXOentertainment นะคะแล้วก็ทุกวันจันทร์นะคะขนมจีนก็จะมีปล่อย cover มาเหมือนกันที่ช่องของตัวเองนะคะช่องขนมจีนกุลมาศก็จะชวนน้องๆในวงการนะคะมาร้องเพลงด้วยกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดตามด้วยนะคะ
อืม ได้เลยก็ไปติดตามด้วยนะครับอ่ะลุ้นกัน Kamikaze อาจจะไม่ได้จบที่เทปนี้ฮะว่าคนต่อไปจะเป็นใครเซียนเท่าพี่ขนมจีนหรือเปล่ารอติดตามครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ